ข่าวประจำรายการวันนี้ เป็นข่าวที่ ตอบคำถาม ความสงสัยของผู้คนที่มาจากข่าวลือ ผมเรียนกับท่านแล้วนะครับว่า ข่าวสำคัญสำคัญในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่เปิดให้เราทราบ ดังนั้นเราต้องเก็บ จากแหล่งข่าวต่างๆแต่แหล่งข่าวบางหลายแหล่งข่าวนี้ก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน ถ้าจะรู้ความจริงก็ต้องคอยเฝ้าตาม ท่านจะมีเวลาเฝ้าหรือเปล่าครับ เพราะท่านต้องต้องก็ต้องทำมาหากินดิ้นรนอยู่กับภาวะหนี้สิน แต่แน่นอนผมเองเนี่ยทำหน้าที่เฝ้าแทนท่าน แล้วเก็บข่าวอย่างนี้มารายงานท่าน ข่าวเรื่องของคุณศรีรัตน์ ว่าวันนี้ถูกปล่อยแล้ว จากการควบคุมตัว ในบ้านซึ่งเป็นเสมือนเรือนจำ ที่ราชบุรี มีการรายงานข่าวมีการเล่าลือกันว่า คุณศรีรัตน์ นี้ เขาพาไปอยู่เยอรมันแล้วไปดูแลพระองค์ทีที่นู่น จริงเท็จไม่รู้ผมก็ไม่กล้ายืนยันพบ ถ้ามีข่าวใครถามมาสงสัยมาผมก็บอกว่ายังไม่มีหลักฐาน แต่วันนี้มีหลักฐานแล้วว่าปล่อยมาแล้วจริงครับ คงจำภาพของเธอได้นะครับผมได้เอาภาพ สองภาพ ในอดีตของเธอขณะเป็น เป็นพระองค์เจ้า อันนี้ก็เป็นข่าวที่ มีประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะคนในวังด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณนุ้ยคุณก้อย อาจจะรู้ข่าวแล้วแต่ว่าอาจจะอยากจะลืมข่าวพวกนี้แต่ข่าวพวกนี้เป็นเรื่องจริงก็คือ วันที่เธอรุ่งเรือง เป็นพระองค์เจ้า กับวันที่ เกิด อับโชคขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นบวชชี ภาพสองภาพนี้ จึงเอามาให้ท่านเห็น เห็น ระหว่างฟ้ากับเหว ปรากฏว่า วันนี้ เธอกลับมาดูงดงามแต่ใน การแต่งตัวแบบง่ายๆภาพนี้ ได้รับการยืนยันว่าใช่เธอแน่ๆที่หาดใหญ่ครับ ท่านดูภาพค้างไว้นะครับ เธอไปกินติ๋มซำที่ร้าน เขายืนยันเป็นชื่อร้านโชคดี ที่หาดใหญ่ครับเมื่อวันที่สิบเมษายน ภาพนี้ได้เช็คข้อมูลแล้วยืนยันว่าใช่เธอแน่นอน นะครับ อีกภาพหนึ่งครับในร้านอาหาร เธอใส่เสื้อลายสีฟ้าคอลึก นะครับกางเกงยีนปิดหน้ากาก ถ้าถามบอกว่าทำไมจึงเชื่อว่าเป็นเธอทั้งทั้งที่ปิดหน้ากาก เรามาดูรูปที่สาม ผมเผ้ายาวหมดแล้วนะครับแต่งตัวก็ถ้าแต่งตัวเปิดเผยก็คงจะงดงามเหมือนเดิมนั่นแหละ ระหว่างเดินข้ามถนนมีคน แอบถ่ายมีชายที่ใส่เสื้อดำท่าทางเป็นตำรวจติดตามครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นความเป็นจริงว่า พฤติเหตุแวดล้อมน่าเชื่อได้ว่าเธอหน้าเธอน่ะคล้ายอยู่แล้ว ผมได้เช็คข้อมูลนี้ไปทางสายข่าวผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทย เขายืนยันว่าใช่ เขารู้ข่าวมานานแล้วว่ามีการปล่อยตัวแล้ว นะครับ แต่ว่า ยังหาภาพประกอบไม่ได้ วันนี้ก็เป็นการยืนยันว่า เธอได้รับการปล่อยตัวแล้ว การปล่อยตัวของเธอมีความสำคัญอย่างไร ต่อการเมืองไทย วันนี้บางท่านอาจจะบอกไม่มีความสำคัญแล้ว แต่ผมว่ายังมีความสำคัญอยู่ อย่างน้อยที่สุดดูย้อนประวัติไปก่อน แล้วถึงจะดูอนาคต ประวัติของเธอ บอกให้เห็นถึงว่าข่าวสารในวังนั้น ยากที่เราจะรู้ความจริงได้ ตั้งแต่ วันที่มีการรัฐประหาร ผมก็ได้ข่าวมาตลอดว่าเธอถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านที่ราชบุรี แล้วในบ้านนั้นถูกพังหมด ห้องน้ำห้องท่าไม่ได้ใช้ นี่เป็นข่าวมาก่อนแล้วนะฮะ ผมก็ให้พรรคพวกของ พวกเราเนี่ย ที่อยู่ราชบุรีเนี่ยช่วยเช็คข้อมูลหน่อย ก็ปรากฏว่า เขาก็ขับรถไปที่บ้านเธอเพราะบ้านเธออยู่ริมถนนนี่ใครก็รู้หมดครับ ขับรถไปเช็ค บ้านของเธอจะเรียกว่าวังก็ได้ บ้านใหญ่โต รั้ววังยาวครับ รั้ววังยาวเป็นร้อยเมตร บนถนนนั้น ริมถนนต้นไม้ต้นไร่ถูกตัดเรียบร้อยหมด แต่พอถึงหน้าบ้านของเธอนั้นรกเป็นป่า ไม่มีใครไปจัดการครับ แปลกไหมครับ ถามว่าเอ๊ะเทศบาลไม่ดูแลเหรอ เขาไม่ให้ดูแล เข้าใจคำว่าเขานะ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเราจะอธิบายว่าแล้ว เมื่อเขาเป็นคนตัดสินใจคุมอำนาจอย่างนี้เนี่ย เด็กนักเรียนนักศึกษาที่ถูกจับแล้วก็ทำการขังลืมโดยสั่งไปที่ศาลเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปมันจะอ่านเหตุการณ์ได้ แล้วเขาก็รายงานว่าตั้งหน้าถนนนี่ครับเรียบร้อยหมดแต่พอถึงหน้าบ้านเธอนี่รกหมด มองเข้าไปในบ้านก็ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้น แต่เข้าไปดูในบ้านไม่ได้ จบข่าว แล้วต่อมาแล้วก็ติดตามสถานการณ์เรื่อยๆ จนกระทั่งเกิด การเปิดข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ บิล ของเยอรมัน กลายเป็นข่าวฮือฮาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบางท่านอาจจะดู ได้เห็นแล้วหรือบางท่านอาจจะไม่ได้เห็นผมจะเก็บมาคร่าวๆให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง ไปหาดูก็ได้ครับพิมพ์เข้าไป นะครับ บอกว่าข่าวศรีรัตน์ จากหนังสือพิมพ์ต่างประเทศมันจะพรึบออกมาวันนี้ครับ นี่คือเฉาภาพศรีรัตน์ถูกกักตัว โผล่ที่สื่อเยอรมัน เมืองไทยก็ไม่กล้าลงครับนี่หลายปีแล้วนะฮะ เมืองไทยก็ไม่กล้าลง นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้อง เกาะติดสถานการณ์และท่านจำเป็นต้อง อย่างน้อยที่สุดก็เกาะติดอยู่กับสถานี Sunai ทีวีนี่แหละครับ ที่เราจะเป็นกระบอกเสียงหรือเอาความจริงข่าว และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยเนี่ย มาบอกท่าน นี่คือภาพเต็มๆของหน้าหนังสือพิมพ์บิลนะครับ รูปของเธอที่แสดงถึงความทุกข์ระทม โกนหัวบวชชี ส่วนไอ้ไอ้ข่าวที่โปรเจ้าทั้งหลายที่ทำการโฆษณาชวนเชื่ออยู่ใน YouTube มันก็ มันก็ว่ามันไป แต่นี่คือของจริง นะครับ ผมเอาภาพมาให้ท่านดูประกอบ เพื่อให้รู้ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลง แล้วบริเวณในบ้านเนี่ย ก็มีการถ่ายภาพด้วย ซึ่งก็เป็นที่สงสัยว่าทำไมหลุดรอดออกมาได้ และเป็นการยืนยัน ว่าใช่แน่นอน ปรากฏข้อมูลเดิมที่ผมเคยได้ก่อนที่จะมีหนังสือพิมพ์เยอรมันจะลงตรงกันครับว่า ส้วมห้องน้ำที่ดีๆอยู่ในอาคารไม่ให้ใช้ครับทุบทิ้งหมด แล้วก็มา เขาคนนั้นก็มาสั่งการให้มาปลูก ส้วมนั่งยองๆ ใช้สังกะสี อย่างนี้ครับ แล้วยังมีป้ายเขียนข้อความคุ้นๆของคนมีอำนาจเขาคนนั้น บอกว่า เดี๋ยวครับให้ดูสภาพห้องส้วมที่คุณศรีรัตน์ใช้ครับ ในในเวลาที่ อารมณ์คุกรุ่นยาวนานนะครับโกรธอยู่หลายปีมั้ง และบริเวณรอบบ้านนี่ครับนี่คือบริเวณในรั้วนะครับในวัง ที่คุณศรีรัตน์อยู่พังพินาศหมด แล้วยังมีแหล่งข่าวบอกว่ามีเธอเกลียดอะไรไอตัวประเภทนั้นก็จะอยู่ใน ในบ้านนั้นนะ อยู่ในในสนามหญ้าเช่นตัวเลื้อยคลานเนี่ย เธอเกลียดก็จะได้สิ่งเหล่านั้น ข้อความที่ เขียนติดไว้ที่ส้วมนะครับ โค้ดให้ดูครับ อ่านแล้วจะพอคุ้นๆว่าใช่แน่หรือเปล่าเนี่ย สำนวนอย่างนี้ กูให้พวกมึงรู้จักพอเพียง ดังนั้นการ ทรมานด้วยการโกรธ ของบุคคลสำคัญเนี่ย ที่กระทำต่อเธอนั้นมีอยู่จริงปรากฏอยู่จริง แล้วไม่ใช่เท่านี้ครับ ไม่ใช่อยู่ที่เธอเท่านั้นแต่มันละ มันเลยไปถึง บิดามารดาของเธอด้วยครับ บิดามารดาของเธอก็ถูกดำเนินการ ด้วยนะครับ จะเห็นว่า พ่อแม่ของเธอก็ถูกจับดำเนินคดี ติดคุก ทั้งพ่อทั้งแม่ พี่น้อง ก็ถูกดำเนินคดี ก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แต่ว่าแน่นอนฮะข้อหามีแน่ ก็คือ ข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้นการยัดข้อหาเช่นนี้จึงไม่ได้ต่างอะไรกับ ที่มันเกิดขึ้น กับ เยาวชนนักเรียนนักศึกษาวันนี้ ที่ตำรวจกระทำต่อเยาวชนนักศึกษาวันนี้ ดังนั้นพฤติกรรม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับศรีรัตน์นั้นในอดีต ก็บอกให้เห็นได้ว่าความโกรธเคืองของบุคคล ท่านนี้เนี่ย มันจองล้างจองผลาญ คนที่เคยเป็นเมีย คนที่ตนเคยรัก ถ้าเกลียดก็หมายความว่าโกรธแล้วก็ เอาเป็นเอาตาย แต่ถ้าหายโกรธ ก็จะ มีการอภัยให้ แต่ว่าจะได้รับฐานะแค่ไหนขึ้นอยู่กับความพอใจของฉัน ดังนั้นเหตุการณ์ของศรีรัตน์ กับเหตุการณ์ของคุณก้อยก็คล้ายๆกัน พ่อแม่ของคุณก้อยก็ต้องได้รับความลำบากในเวลานั้น พ่อแม่ศรีรัตน์ถึงขนาดติดคุกติดตารางและก็เสียชีวิต ตรงนี้แหละครับ ที่ผมเองคิดว่าเราควรจะมาดูว่าแล้วอนาคตของเด็กเยาวชนเนี่ย ที่วันนี้ ข้อมูลมันชัดเจนแล้วว่ามีคำสั่งจากเบื้องบนสั่งให้ขังลืม มาดูเหตุการณ์นี้สิครับ ใครก็ตามที ที่ เข้ามาเกี่ยวข้อง กับเด็กและเยาวชน เพนกวิน น้องลุงและอีกหลายคนที่ถูกจองจำให้ขังลืมโดยคำสั่งศาลนั้น ก็ จะถูกดำเนินการค้นหาคดียัดให้ คือลักษณะอย่างนี้มันเห็นชัด ว่า มีลักษณะเป็นคำสั่งพิเศษจากโย จากพญามัจจุราชจริงๆครับตามที่ไอ้ยุทธมันบอก รูปธรรมที่เกิดขึ้นขณะนี้ จริงอยู่ครับไม่ได้จับทุกคน แต่ว่าจะหาทางยัดให้ข้อหาให้มากที่สุด ตำรวจก็เหมือนสุนัขรับใช้เลยครับ กรณีนี้เกิดกับ หนุ่ม คนหนึ่งชื่อบาส จากเชียงราย ก็ประกาศอดอาหารเพื่อจะสนับสนุน ให้กำลังใจกับเพนกวินและลุงที่อดอาหารอยู่ในคุก พอประกาศเป็นข่าวเด่นขึ้นมาปั๊บ ก็เช็คเลยว่าคนไหนจะให้คดีอะไรได้บ้าง ดังนั้นวันนี้ ความ การต่อสู้ที่ประชาชนจะต้องสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมนี้เนี่ย ต้องใช้ความระมัดระวังและใช้กำลังใจอย่างสูงนะครับแต่ก็น่าชื่นชมว่าการต่อสู้ไปประท้วงที่หน้าศาลวันนี้ เพิ่มขึ้นทุกวันครับตอนนี้จากสิบคน เมื่อเดือนก่อนตอนนี้เกือบห้าร้อยคนแล้วครับแต่ละวันแต่ละวัน เดี๋ยวผมจะให้ท่านดู ในบาส คนนี้นะครับตำรวจสน.พหลโยธินหาคดีมาให้จนได้ครับ เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง อ้างว่าจาก หมายจับจากสผอ.เชียงรายครับ เรื่องก็คล้ายๆกับพระแหละครับจับก่อนจับก่อน คือกลั่นแกล้งให้พวกมึงมากที่สุดกันแล้วกันลักษณะอย่างนี้ ปกติตำรวจก็ไม่ขยันขนาดนี้แล้วครับ แสดงว่าตำรวจที่ขยันขยันนี่ ต้องมีคำสั่งพิเศษครับ คำสั่งพิเศษนี้จะมี ของ รางวัลให้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าว่าถ้าไม่ทำแล้วก็ได้ย้ายแน่ วันนี้หนังสือพิมพ์มติชนลงข่าวล่าสุดนะครับ บอกว่า มีคนชุมนุมเพิ่มขึ้นทุกวันประท้วงอย่างสงบที่หน้าศาลฎีกา วันนี้มีจำนวน เกือบ สี่ร้อยกว่าคนนะครับ ประมาณสี่ร้อยคน ดูข้อความที่ การประท้วง ผมว่าการใช้อำนาจ อย่างที่ เขาใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย จะเป็นบวก ต่อเขาหรือไม่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าความรู้สึกอารมณ์ของประชาชนนี่ มันหนักขึ้นทุกที ผมถามว่าวันนี้เราตั้งคำถามว่า ทำไมจึงหายโกรธ เมียของตัวได้ แล้วก็ปล่อย แล้วเมื่อไหร่จะหายโกรธเด็ก อันนี้น่าน่าคิดนะครับ อย่าลืมว่าศรีรัตน์นี่เจอเข้าไป ห้าหก ปีเหมือนกันนะครับ จากการที่ถูกกักบริเวณ จากการที่เราได้รับทราบข่าวมาและวันนี้ เรามีหลักฐานว่าได้มีรับการปล่อยตัวแล้วเนี่ย แต่ว่ายังอยู่ในสายตาอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับ ทำให้เราเห็นความเป็นจริงว่าการปล่อยตัวเด็ก ที่จะเกิดที่จะหายโกรธนี่ เห็นถ้าจะยากเหมือนกัน มีคนตั้งข้อสมมติฐานว่าวันนี้ประชาชนร่วมชุมนุมกันมากขึ้นอย่างสงบ และ ท้าทายอำนาจ ในขณะเดียวกันศาลก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ไปยืนที่ศาลในเวลาหยุดราชการอย่างเงี้ยฮะจะไปผิดอะไรเขาก็ยืนเฉยๆอย่างเงี้ย ดูภาษาที่เขาเขียนที่ป้ายนะครับ ที่ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเขานำไปโค้ดลงเนี่ย สำนักข่าวสุนัยก็จะโค้ดลงก่อนจากหลักฐาน เขาไม่ได้บอกว่าใครแต่เขาใช้คำว่าไม่รักไม่ใช่บ้า หมดศรัทธาไม่ใช่อาชญากรรม อ้าวแล้วจะจับเขาเรื่องอะไร เขาก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ดังนั้นการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ การประท้วงอย่างสงบสันติแต่ว่ามีความรุนแรงทาง ทางความหมายเนี่ยมันจะขยายตัวไปเรื่อยๆ ไม่รักไม่ใช่บ้าหมดศรัทธาไม่ใช่อาชญากรรม ก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่ผิดจะปฏิบัติเสมือนผู้ทำผิดไม่ได้เขาก็พูดหลักเกณฑ์อย่างนี้ ท่านจะเห็นนะครับ ภาพข่าวการประท้วงที่หน้าศาล จำนวนผู้คน ที่หน้าศาลฎีกา มันมากขึ้นเรื่อยๆ มียอดล่าสุด คนผู้คนที่ไปประท้วงก็ถือป้ายยืนอย่างสงบ หนึ่งร้อยสิบสองนาที และพรุ่งนี้มาใหม่ เขาบอกว่าการยืนครั้งสุดท้ายนี้ มันมีทุกวันนะครับ มีสี่ร้อยกว่าคน ประเด็นสำคัญก็คือว่าการต่อสู้กับบุคคลคนนี้นี่ เราดูจากเหตุการณ์ศรีรัตน์ดูจากเหตุการณ์ หมอหยองดูจากเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มีคนบอกว่าการอดข้าวประท้วง ของ เพนกวินและน้องลุงและอีกหลายคนในคุกเนี่ย เป็นความน่าเป็นห่วง และ มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ มีคนบอกว่า วันก่อนเห็น รัชกาลที่สิบกับคุณก้อย ไปไหว้พระที่สุพรรณบุรีท่านประยุทธ์ประยุทธ์ โต มีคนเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเอาบุญจริงๆนี่ ในอดีตที่เห็นปล่อย วันเกิดก็ปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยนะครับ ไปกราบพระเนี่ยเขาบอก ถ้าปล่อยคนเนี่ยจะได้ได้บุญมากกว่า วันนี้คำสั่งที่ไม่ให้ปล่อยให้ขังลืมเนี่ย และถ้าถึงตายขึ้นมาเนี่ย ผู้คนจะจดจำและตาตึงว่า คุณไปทำบุญวันเกิดปล่อยนกปล่อยปลานั่นคือเฟกนั่นคือหลอกลวงทั้งนั้น ไม่ได้บุญจริงหรอก เพราะ คุณทำให้คนตายอันนี้มันยิ่ง มีความสำคัญยิ่งใหญ่มาก เป็นความโหดร้ายมากในความรู้สึกของคนทั่วไป ดังนั้นในโอกาส พิธีกรรมปล่อยวัวปล่อยควายปล่อย ปลาลงน้ำในวันเกิดนั้น บุญไม่เกิดแน่นอนครับเพราะประชาชนไม่เชื่อในสิ่งที่ท่านทำ อารมณ์ความรู้สึกหลายคนจึงส่งสะท้อนเข้าไป ในคุก ถึงเพนกวินนะครับด้วยความเป็นห่วง นี่ก็คืออารมณ์ของอาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์สมศักดิ์ก็ คิด เหมือนกับที่ผมคิดและอีกหลายคนคิดบอกว่า ผมคิดมาหลายวันว่าจะเขียนดีไหมเนี่ย เขียนแล้วจะได้ประโยชน์อะไรไหม เขียนแล้วจะถึงหูของผู้รับหรือเปล่า คือจะถึงเพนกวินหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าอยากบอกเพนกวินว่าเลิกอดอาหารเถอะ ตอนนี้เข้าขีดอันตรายแล้วนะ อาจจะเกิดเหตุอาการฉับพลันได้ผมยังไม่มี ผมยังไม่มีโอกาสแลกเปลี่ยน กับคุณ ในห้องเรียนเลยยังไงรอผมหน่อย นี่อาจารย์ให้กำลัง ให้กำลังใจแบบอาจารย์นะ คือ อาจารย์สมศักดิ์ยังหวังว่าจะได้กลับไปแล้วจะได้สอนหนังสือเด็ก จริงๆท่านก็คงรู้อะไรเป็นอะไรแต่ท่านอยากจะให้กำลังใจเด็กว่า รออาจารย์หน่อยนะ คือไม่มีใครอยากให้ เพนกวินเสียชีวิต จาก การตายผชด คนคนนี้ครับ บุคคลที่เราคิดว่าไม่มีหัวใจเนี่ยนะฮะ ก็หลายคนก็จะเป็นห่วงอย่างนี้ อาจารย์จรัญ ก็ ส่งภาพมาครับ ให้กำลังใจ ดูอาจารย์จรัญแล้วไม่ได้อดข้าวนะครับแต่หน้าตาเหมือนอดข้าวดีเหลือเกิน โทรม <laughs> ส่งรูปหยุดขังหนึ่งหนึ่งสอง นาทีกับพี่น้องและออกเดมหน้าศาลฎีกาให้ปล่อยธิดาและบุตรที่ดีเลิศของประชาชน อาจารย์จรัญก็บอกว่า ก็ ไม่มีโอกาสไปร่วมตรงนั้นก็ขอร่วมอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ เรื่องนี้ก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ ขอให้ พี่น้องหรือ ญาติของ ลูกหลานเนี่ยนะครับ หาทางที่จะทำความเข้าใจกันเอาเถอะครับเราทุกคนเป็นห่วงแต่ก็ขอให้การตัดสินใจนั้นเคารพในการตัดสินใจของเขา นะครับ